สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูแบมอีกครั้งนะคะ และในวันนี้นะคะครูแบมนะคะก็ได้นำความรู้เรื่องการจัดการแสดงนะคะ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่ากว่าจะมีการแสดงในหนึ่งชุดการแสดงได้นั้นนะคะเขามีวิธีการจัดการอย่างไรนะคะ ถ้าอยากทราบแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
การจัดการแสดงแบ่งออกเป็น 3 ฝ่ายด้วยกันค่ะ 1. ฝ่ายอำนวยการแสดง 2. ฝ่ายจัดการแสดง และ 3. ฝ่ายธุรการค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ฝ่ายอำนวยการแสดงกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งฝ่ายนี้นะคะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะคะ คือ 1. ผู้อำนวยการแสดง ผู้กำกับการแสดง ผู้กำกับเวที และผู้ช่วยผู้กำกับเวทีค่ะ ผู้อำนวยการแสดงนะคะก็คือผู้ที่มีอำนาจสูงสุด หรือเรียกว่าหัวหน้าคณะ ซึ่งจะเป็นผู้กำหนดจุดประสงค์ในการแสดง และเป็นผู้ที่มีต้นทุนและงบประมาณในการจัดการแสดงค่ะ ส่วนผู้กำกับการแสดงนะคะ มีหน้าที่เป็นผู้ฝึกซ้อมนะคะ แล้วก็ควบคุมการแสดง ต้องมีความรู้ความสามารถในการแสดงเป็นอย่างดี อีกทั้งนะคะยังถือเป็นบุคคลที่มีความสำคัญที่สุด และมีอำนาจในการบริหารการแสดงทั้งหมดเลยค่ะ ผู้กำกับเวที คือผู้ที่คอยกำกับดูแลการแสดงบนเวที และความเรียบร้อยในด้านต่างๆ ได้แก่ ด้านฉาก แสง สี เสียง และอุปกรณ์ประกอบการแสดงค่ะ ส่วนผู้ช่วยผู้กำกับเวทีนะคะ ก็คือผู้ที่คอยช่วยผู้กำกับเวที ดูแลการแสดงบนเวที และความเรียบร้อยในด้านต่างๆ นั่นเองค่ะ ฝ่ายต่อมานะคะคือฝ่ายจัดการแสดงค่ะ ซึ่งฝ่ายจัดการแสดงนะคะก็แบ่งออกเป็น 4 ส่วนด้วยกันค่ะ คือ 1. คณะกรรมการพิจารณาการแสดง 2. ผู้ดูแลด้านเทคนิค 3. ผู้ดูแลเครื่องแต่งกาย 4. ผู้ดูแลบทเพลงและดนตรีค่ะ ในแต่ละฝ่ายนั้นทำหน้าที่อย่างไรกันบ้าง เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
คณะกรรมการพิจารณาการแสดงนะคะ ก็คือผู้ที่นะคะเลือกนะคะและพิจารณาการแสดงก่อนที่จะนำมาจัดการแสดงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือผู้ดูแลด้านเทคนิคนะคะ ซึ่งผู้ดูแลด้านนี้นะคะก็คือผู้ที่ออกแบบฉากแสง สี เสียงนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ประกอบการแสดงนั่นเองค่ะ ผู้ดูแลเครื่องแต่งกายนะคะ มีหน้าที่นะคะเลือกนะคะหรือจัดหาเครื่องแต่งกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกแบบนะคะหรือตัดเย็บเครื่องแต่งกายค่ะ ต่อมานะคะคือผู้ดูแลนะคะบทเพลงหรือดนตรีนะคะ ซึ่งหน้าที่นี้นะคะก็มี หน้าที่ในการนะคะคอยเลือกเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแต่งเพลงนะคะ บทเพลงหรือแม้แต่ทำนองนะคะ แล้วก็คอยควบคุมนะคะ เกี่ยวกับด้านดนตรีนั่นเองค่ะ
และฝ่ายสุดท้ายนะคะคือฝ่ายธุรการค่ะ ซึ่งฝ่ายนี้นะคะแบ่งออกเป็น 1. เจ้าหน้าที่ประสานงาน 2. เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ 3. เหรัญญิก 4. เจ้าหน้าที่สวัสดิการ และ 5. ผู้รับผิดชอบสถานที่ 1. เจ้าหน้าที่ประสานงาน คือผู้ทำหน้าที่ติดต่อประสานงานให้กับฝ่ายต่างๆ 2. เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ คือผู้ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์การแสดง และการทำสูจิบัตร 3. เหรัญญิก คือเจ้าหน้าที่การเงิน ซึ่งจะรับผิดชอบดูแล บัญชี การเงิน และการจำหน่ายบัตร 4. เจ้าหน้าที่สวัสดิการ คือผู้ที่อำนวยความสะดวกให้แก่ทุกฝ่าย และดูแลเรื่องอาหารรวมถึงการปฐมพยาบาล และสุดท้ายนะคะ ผู้รับผิดชอบสถานที่ คือผู้ดูแลเวทีการแสดง ที่นั่งของผู้ชม คนถือบัตร และความสะอาดของห้องน้ำเป็นต้นค่ะ การดำเนินงานในการจัดการแสดงนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ 1. แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานในแต่ละฝ่าย 2. การคัดเลือกนักแสดง 3. ผู้กำกับการแสดงเรียกประชุม 4. จัดการประชุมเพื่อติดตามงานในการทำงานของแต่ละฝ่าย 5. ฝึกซ้อมการแสดง 6. จัดการแสดงจริง 7. สรุปและประเมินผลการจัดการแสดงค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กว่าจะมีการแสดง 1 ชุดการแสดงได้นั้นนะคะ มีหลายขั้นตอนมากๆเลยนะคะ ซึ่งนะคะต้องเริ่มจาก1นะคะ แบ่งหน้าที่นะคะ ซึ่งการแบ่งหน้าที่นะคะ แบ่งออกเป็น 3 ฝ่ายด้วยกันค่ะ คือ 1นะคะ ฝ่ายอำนวยการแสดง 2 ฝ่ายจัดการแสดง 3 ฝ่ายธุรการค่ะถ้าเราแบ่งหน้าที่เสร็จแล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อมานะคะ ก็ต้องดำเนินการแสดงค่ะ ซึ่งการดำเนินการแสดงนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่นะคะ แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ในแต่ละฝ่ายนะคะ2นะคะก็คือคัดเลือกผู้แสดงค่ะ ซึ่งการคัดเลือกผู้แสดงนั้นนะคะ ก็จะต้องเลือกผู้ที่มีนะคะ รูปร่างใกล้เคียงกันนะคะ เพื่อความสมดุลนะคะ แล้วก็สวยงามค่ะ ต่อมานะคะ ผู้กำกับก็จะเรียกประชุมนะคะ เมื่อผู้กำกับเรียกประชุมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดประชุมอีกครั้งนะคะ เพื่อติดตามงานในแต่ละฝ่ายค่ะ เมื่อติดตามงานในแต่ละฝ่ายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีการซ้อมนะคะ ฝึกซ้อมการแสดง เมื่อฝึกซ้อมการแสดงเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จัดการแสดงจริงนะคะ และในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ สรุปและประเมินผลจัดการแสดงนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องการจัดการแสดง วันนี้ครูแบมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ